ค่ะ เรามาแทนซูชิกัน เราน้องคิมแก๊งซูชิเราหมากผู้ชวน คุณหมากอยู่ไหนคะเพราะเราคิดถึงมาก พูดตัวตั้งตัวตี
กี้
ค่ะ เรามาแทนซูชิกัน เราน้องคิมแก๊งซูชิเราหมากผู้ชวน คุณหมากอยู่ไหนคะเพราะเราคิดถึงมาก พูดตัวตั้งตัวตี
กี้
ค่ะ เรามาแทนซูชิกัน เราน้องคิมแก๊งซูชิเราหมากผู้ชวน คุณหมากอยู่ไหนคะเพราะเราคิดถึงมาก พูดตัวตั้งตัวตี
กี้
กี้
ทีนั้นเหรอครับ
กี้
ทีนั้นเหรอครับ
สวัสดียามเช้าค่ะชาวเน็ตนี่แอนทองประสมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ออกกำลังกาย 5 นาทีกับคิมเบอร์รี่ค่ะอ้าว นี่ตกลงคิมเบอร์รี่หรือแอนไปออกกำลังกายไปพร้อมๆกันก็แล้วกันค่ะ ยกขาค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะชาวเน็ตนี่แอนทองประสมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ออกกำลังกาย 5 นาทีกับคิมเบอร์รี่ค่ะอ้าว นี่ตกลงคิมเบอร์รี่หรือแอนไปออกกำลังกายไปพร้อมๆกันก็แล้วกันค่ะ ยกขาค่ะ 1 2 3 4 5แอนพูดไม่ค่อยชัดค่ะ 6 7 8 9 10จากนั้นเปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ